ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมป์รีเซพเวอร์วินเทจสวยคลาสสิก เสียงดีเด็ดขาดหนักแน่นออกครบเครื่องมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ Pioneer ES-2 Made in Japan ตัวนี้ผลิตปี 1973 นะครับ อายุ 48 ปีแล้วนะครับ ภายในสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้แค่ทำการจูนคลื่นนะครับ AM FM นะครับ ให้เราเรียบร้อยนะครับ รับคลื่นบ้านเรา FM นะครับ 87.5 ถึง 108 นะครับ รับเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสวยมากนะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ ฝานะครับ กล่องนะครับ เป็นกล่องไม้นะครับ มีตำหนิแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับ นอกนั้นก็สวยนะครับ สวยนะครับ ใครอยากได้แอมป์วินเทจนะครับ ระดับงานสะสมนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ขั้วต่อสัญญาณต่างๆ ขาวสะอาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 100 โวลต์นะครับ หาหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงลูกเล็กๆ เดี๋ยวนี้มีขายไม่แพงนะครับฮะสัก100 วัตต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับ100ถึง150 วัตต์นะครับ หม้อแปลง ตัวนี้นะครับกำลังขับนะครับ 25 วัตต์บวก 25 วัตต์นะครับ ตัวนี้สองข้างก็ 50 วัตต์นะครับ ขับลำโพงได้สบายๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ เบสแหลมทำงานปกตินะครับ balance volume ปกติทุกอย่างมี loudness ให้นะครับ มีต่อช่อง phono นะครับ มีช่องเครื่องเล่นแผ่นเสียงให้ แล้วก็มี mix ไมค์ได้ด้วยนะครับ ไมค์ใช้งานได้นะครับ ไมค์เสียบแล้วก็สามารถ mix เสียงได้เลยนะครับ จะเอาเบาเอาแรงได้นะครับ ร้องคู่กับ tuner หรือร้องคู่กับแผ่นซีดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดนะครับ ตัวนี้สามารถต่อเครื่องเล่นซีดีได้ เครื่องเล่นเทปได้นะครับ แล้วก็ tuner นะครับ รับดีรับไวรับชัดนะครับ ปรับนะครับไฟสเตอริโอขึ้นปกตินะครับ ผมจูนรับคลื่นบ้านเรา 87.5 ถึง 108 แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ สบายๆนะครับ ใครอยากได้ระดับงานสะสมสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ใครอยากได้แอมป์วินเทจนะครับ ก็ที่มี FM ในตัวนะครับ สามารถเอาไปฟังได้เลยซื้อ 1 ได้ 2 นะครับ ตัวนี้ซื้อแอมป์ก็ได้วิทยุไปด้วยนะครับ เดี๋ยว เข้าไปดูเครื่องภายในกันก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเสียงนะครับ ครับคราวนี้เราจะมาแกะดูภายในนะครับของ Receiver Vintage สุดคลาสสิกนะครับ Pioneer ES2 ตัวนี้ 1973 นะครับ อายุ 48 ปีนะครับ เป็นกล่องไม้นะครับ ผมจะแกะให้ดูเลยว่าภายในเป็นอย่างไรนะครับแกะออกมาอย่างนี้ครับ ผมขันน็อตไว้แล้วนะครับ กล่องไม้นะครับ สวยงามมากนะครับ ไม่ผุไม่บวมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผิวอาจจะมีเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วดูดีมากๆนะครับ เทียบกับอายุนะครับ นี่ฮะกล่องของเขานะครับ กล่องไม้ของเขาให้ดูนะครับ ด้านล่างด้านบนนะครับ ก็สวยงามครับ สวยงามไม่มี ผุบวมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมฮะกล่องไม้ต่างๆ ตัวนี้เป็นเพจหลังของเขานะครับ เพจหลังนะครับ เพจหลัง นะครับ แกะให้ดูเลยว่าสวยครับสวยนะครับ ตัวกล่องไม้ต่างๆ นี่ สวยมากนะครับเนี่ยฮะ ส่วนตัวเครื่องนะครับ เป็นเครื่องวินเทจนะครับ ภายในนี่อะไรต่างๆนะครับ ภาคขยายเดิมๆนะครับ เห็นไหมฮะทรานซิสเตอร์ขยายนะครับ รุ่นนี้อะไรเยอะแยะนะครับ มีขายเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็พวก volume ตัวปรับต่างๆนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ volume ตัวปรับต่างๆเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ แม้จะผ่านกาลเวลามานานแล้วนะครับ ก็ สภาพภายในก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าสวยนะครับภาครับนี่แผงใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ นะครับ ผมทำการจูนรับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ รับตั้งแต่ 87.5 ถึง 108 AM ก็รับดีนะครับ ทุกอย่างในสภาพภายในนี่เป๊ะเลยนะครับ มีขั้วลำโพงนะครับ ผมดัดแปลงใส่ให้ใหม่นะครับ เพราะว่า ของเดิมมันจะเป็นขั้วแบบเสียบแบบนี้นะฮะขั้วแบบเสียบแบบนี้ นะครับ ซึ่งหาขั้วได้ยากนะครับ เพื่อสะดวกแก่การใช้งานนะครับ ผมจึงดัดแปลงเป็นขั้วแบบนี้ให้เลย ไม่มีผลเสียกับเสียงใดๆทั้งสิ้นเสียงจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเนี่ยฮะก็จะมี ตัวต่อนะครับ แค่นั้นเองครับไม่ได้ไปทำอะไรมากมายนะครับ แค่ดัดแปลงตรงนี้นิดเดียวนะครับ เพื่อเป็นการสะดวกต่อการใช้งานนะครับ ของผู้ที่ซื้อไปใช้นะครับ แจ็คสายอากาศต่างๆ เดิมๆทั้งหมดนะครับ ตัวเสียบสัญญาณขาวสะอาดนะครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้น ครับวงจรวินเทจสุดคลาสสิกนะครับ ซ่อมง่ายมากๆ ทนทานมากๆนะครับ รุ่นแบบนี้แห้งๆเลยครับ หลอดไฟหน้าปัดนะครับ ติดครบทุกดวงนะครับ ผมเสียบไฟให้ดูติดครบทุกดวงนะครับ ไม่มีขาดและเป็นหลอดเดิมๆด้วยนะครับนะฮะเป็นหลอดเดิมๆด้วยนะครับ ติดหน้าปัดมาเห็นไหมฮะ นี่ทุกตัวติดหมดนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก ตัวนี้ใช้ไฟ 100 โวลต์นะครับ หาหม้อแปลงลูกเล็ก ๆ นะครับ ประมาณ 100 วัตต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ100ถึง150 วัตต์ก็สบายๆแล้วนะครับ ใช้ภายนอกเอานะครับ อย่าได้ไปแปลงเครื่องนะครับ เด็ดขาดนะครับ เอาเดิมๆอย่างนี้ดีที่สุดนะครับ ตัวหม้อแปลงนี่ทองแดงก็ยังเงาแวบอยู่เลยนะครับ สวยครับสวยนะครับ ใครอยากได้นะครับแอม receiver vintage นะครับ ที่มีวิทยุในตัวมีแอมในตัวนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับนี่ครับด้านล่างการเดินสายต่างๆ แผงวงจรต่างๆ สวยงามนะครับ สวยงามไม่มีสนิมนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับแหวงวงจรไม่เละตุ้มเป๊ะนะครับ สวยครับสุดคลาสสิก สวยมากนะครับ เป็นงานสะสมได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปประกอบเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงกัน หลังจากไปดูเครื่องภายในแล้วนะครับ สภาพสวยคลาสสิกมากๆนะครับ ทั้งกล่องทั้งอะไรนี่เป๊ะเลยนะครับใครอยากได้ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับว่าโอเคไหมนะครับ เบสเยอะมากนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย ต้องลดเบสลงมานะครับเร่งสุดๆไม่ได้นะครับ เบสเยอะนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังซีดีก่อนนะครับ ผมต่อเครื่องเล่นซีดีเข้าไปฟัง แล้วเดี๋ยวจะทดสอบ FM ให้ฟังกับ AM นะครับ ลองฟังก่อนนะครับ นี่ครับเบสเร่งมากไม่ได้ครับ เบสเยอะมากครับ เราเนี่ยนะ ร้านนะครับ เสียงแหลมนะเบสนะครับ
พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเติม รักใครให้ใจเพิ่มเลย ยังหัวใจเก่ายังคอยเฝ้า รักดังเคยใจมันอยู่ เฉยเฉย มันเบรกเหมือนเอ็กซเรย์ พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเสริม เพิ่มใจของใครปนเป ในใจ ของพี่เธอยังเป็นที่รักโอเค ไม่เคยเปลี่ยนเวียนรักหันเห ทายเทไปให้ใคร ใจพี่ซื่อๆมันก็ยังซื่อเหมือนเก่า อยากรู้ใจของเจ้า ยังซื่อเหมือนพี่บ้างไหม เขาว่าผู้หญิง ใกล้ความหวานไม่นานเปลี่ยนใจ ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นไป คงมีใครสักคนโชคดี พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดีพี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม
เบสเยอะครับเร่งมากไม่ได้ครับ
พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่นนี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม
ครับเสียงดีมากครับเบสเยอะนะครับ เสียงร้องนี่ออกแนวหวานด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ภาครับให้ฟังนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันเลยนะครับ
ฐานข่มขู่คุกคาม และมีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งสุขผู้บัญชาการ
อันนี้ 107 นะครับ 107 บนนะครับ
ประโยชน์ดีๆ ที่คุณรักตัวเอง
นี่106นะครับ
ชัญญายูซีชอบและถูกใจใช่เลย
ชัญญายูซี
ในชุมชน
ใส่ไว้เด้อ
เปิด
รักษาไว้ดีๆนะ
เพื่อการขายออนไลน์มืออาชีพ คอนเทนต์ปังตั้งมาเอง
163
จังหวัดอุบลราชธานี เปิดรับสมัคร
ตรงจุดนี้มั้งวะหรืออาจจะเป็นบุญกรรมเก่าครั้ง
ชาวบ้านรวม8ตำบล
ไอ้ซ้ำกองขี้ไก่โป บอกกันเพลอโตเข้ามากาย
เหมาะสำหรับ รวมถึงผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด-19 แล้วยังต้องยึดหลักตามการป้องไฟกำลัง
ได้รับเครื่องหมายอย.แล้ว
ตลาดสันติสุขดอนกลาง โทร 045 311 536 080
ฟ้าคะนองในระยะแรกขณะที่ลมตะวันออก
ราคาประหยัด โดยกรรมวิธีการผลิต
ล้างฟองง่ายง่ายในน้ำเดียว เพราะวันนี้
พระเจ้าให้ใช้
บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร
อันนี้ช่องรัฐสภานะ
ให้ทาง
ซักคราบหายเกลี้ยงหอมปรับ
เนื่องจากอากาศที่
พ้นไปหลายงวดแล้วมาเสียดายเด้ไปสยามเจอัน
สบายทุกข์ทรมานในร่างกายเนื่องจากโรค
ทั้งวัสดุก่อสร้าง
บ่งามปานนั้น
เหรอผมขาว
พฤศจิกายนนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่
มันจะต้องกองกล เป็นได้ซ้ำเห็นบอกกันคำว่าลูโตน
จาก5คดี
กระเป๋าเหลือง
พอเหอะอาการคันที่เกิดจาก
ของประเทศไทยที่สิมาซอยเฮาเฮ็ดให้หมดหนี้
104 *195# แล้วโทรออกค่ะ คุณก็สามารถที่จะได้รับเน็ต
FM 105.25 เมกะเฮิรตซ์บริษัท JP
ผลิตงานสแตนเลสประตูรั้ว ราวบันไดออกแบบและควบคุมโดย
อันนี้ 106 นะครับ
1 ปีซ้อน สบู่เบนเน็ตบุ๋มยืนยัน ดีจริงทุกสูตรค่ะ
107นะครับ ลอง AM บ้างนะครับ
ทั้งนี้มาเลเซียมีผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด-19 ครบโดสแล้วกว่า 22 ล้าน
อะไรเนี่ย กาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่ จุสำเร็จรูป เป็นสารส
AM ก็รับโอเคนะครับ รับใช้ได้ครับ
ต่อคุณอุบลมณี โทร
และทวิตเตอร์
เป็นใบขายให้เพิ่นขึ้น เพิ่นรับซื้อขึ้นกิโลกรัมละ100
เพียง 300 เมตร หรือในตัวเมือง
ก็หายได้
83 33
65
ห่วงใย
083 333
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟัง
โอเคนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ Receiver Vintage สวยคลาสสิกรับดี รับไว รับชัด เสียงดีนะครับ เด็ดขาดหนักแน่น สภาพสวยมาอีกตัวหนึ่งนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ